สวัสดีครับ จากที่เพื่อนๆสอบถามมาผมขอใช้คลิปวีดีโอนี้อธิบายในการติดตั้งนะครับ เดิมๆที่ผมซื้อบังลมนี้มาจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ ก็คือบังลมด้านซ้ายด้านขวา และเหล็กยึดอีกสองอัน คือหมายเลขสามและหมายเลขสี่ เหล็กยึดเลขสามเลขสี่นะครับ ผมก็มาตัดโดยเอาส่วนที่เป็นตัวยึดกับตัว ชิ้นบังลมพลาสติกนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นเหล็กตันนะ ค่อนข้างหนามากเลย พอดีที่บ้านผมมีไฟเบอร์ ผมใช้ไฟเบอร์ตัดเลยง่ายหน่อย พอตัดแล้วนะครับ ผมก็เอามายึดกับตัวบังลมพลาสติกตัวนี้ นะครับ แบบนี้เลย ตามคลิปที่ถ่ายให้ดู ด้านบนด้านล่าง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาน็อตนะครับ น็อตที่อยู่สองด้านเนี่ย ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวล่าง ตัวนี้ก็เหมือนกัน ผมก็ใช้ตัวล่าง เดี๋ยวผมจะแกะมาทำสี เพราะฉะนั้นตอนผมแกะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมยึดอย่างไรด้วย เหล็กที่ผมใช้ยึดนะครับ เป็นเหล็กแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กเหล็กรูนะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ผมมีแผนว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากเหล็กรูเนี่ย อ่า เป็นเหล็ก flat bar ก็คือเป็นเหล็กเส้นๆนะครับ หนาหน่อย หนากว่านี้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวตัวบังลมตัวเนี้ย ผมกำลังวางแผนว่า ผมจะทำเป็นแบบน็อตถางป่า เวลาผมขึ้นเขาเข้าป่าเนี่ย ผมก็ถอดได้ด้วย ตอนนี้ผมให้ดูจุดยึดด้านบนก่อนนะครับ สังเกตว่าผมเอาตัวเหล็กรูนะครับ ร้อยกับตัวที่ผมใช้นิ้วชี้นะครับ ตัวยึดตรงตัวกันลายนะ ตรงนี้น็อตจะใหญ่หน่อยนะ เหล็กรูรูมันเล็ก เพราะนั้นเนี่ยผมก็ใช้สว่านเจาะขวารูให้น็อตตัวนี้มันเข้าได้ ส่วนน็อตตัวนี้สามารถ ขันเข้าได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างเหมือนกัน ด้านล่างบังเอิญผมมี crash bar ตัวนี้ เนื่องจากว่าผมกิจกรรมที่ผมชอบเที่ยวก็คือผมจะเที่ยวในทางที่เป็นทางดินทางหินซะมากกว่า ก็เข้าป่ายางขึ้นเขา เลยต้องเอาตัวนี้ไว้กันรถหน่อย เพราะฉะนั้นของผมก็เลยใช้วิธีมันมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยผมก็จะเอาเหล็กรูยึดตรงนี้ แล้วก็มายึดตรงนี้มันมีน็อตอยู่สองตัว โอเคนะครับ แล้วก็องศา เดี๋ยวผมจะให้ดูองศานะ องศาในการติดตั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลย ของผมนี่เนื่องจากว่ามันมี crash bar ตัวนี้อยู่ เลยทำให้ผมต้องติดตั้งบังลมตัวนี้หลัง crash bar ประเด็นก็คือถ้าเกิดใส่รองเท้าแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดใครเท้ายาวหรือใหญ่หน่อยเนี่ย มันจะมาชน crash bar ตัวนี้นะครับ ของผมก็ถือว่าหลบได้พอดี แล้วก็ตัวด้านบนนะครับ สังเกตมันจะเยื้องหลังมานิดนึง ที่เยื้องหลังก็คืออยากจะให้ดูจุดนี้ครับ เนื่องจากว่าผมติดตั้งไฟสปอตไลท์ ตรงไฟหน้าเลย ซึ่งผมมองดูแล้ว อ่ามันค่อนข้าง เหมาะสม ในมุมของผมนะ ก็คือมันอยู่ในมุมเดียวกับไฟเลย แล้วก็กดลงต่ำเวลาผมวิ่งสวนรถแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่ามัน ไม่มีไฟกระพริบใครกระพริบไฟให้นะ ผมก็เลยมองว่าเออตำแหน่งมันอยู่ได้ ถ้าเกิดผมมาใส่ตำแหน่งต่ำๆอาจจะงัดขึ้น กลัวจะเข้าตาคนขับรถเขา แล้วก็พอผมใส่เนี่ย สังเกตการใส่นะครับ มันจะมี ตัวยึดนะครับ ยื่นออกมา พอยื่นออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผมดันบังลมตัวนี้ให้มาชิด กับ crash bar ตัวนี้ เวลาพับคอสุดหรือเวลาล็อกเนี่ยมันจะชน ผมก็เลยปรับเยื้องออกไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับของผมก็คือ ครั้งแรกเนี่ยผมก็จะเอาเหล็ก flat bar เหล็กรูตัวเนี้ย นะครับ ยึดเข้าไปก่อน แล้วก็ดัดหาองศา โดยเอาตัวนี้ที่ประกอบแล้วนะครับ มาทาบ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้องศาแล้วเนี่ยเราก็ดัดได้องศาแล้วเราก็มาประกอบอีกที โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมแกะออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลาผมยึดยึดอย่างไร ตอนนี้ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่ผมยึดแล้วกัน สังเกตไหมที่เป็นรูโหว่เนื่องจากว่าผมถือกล้องมือหนึ่ง เลยไม่ค่อยถนัดเวลาถอดด้วยถ่ายด้วย เลยถอดก่อนแล้วก็ถ่ายให้ดูทีหลังนะครับเนี่ย ผมจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยยึด ยึดเข้ากับขา ดูที่ขานะครับ นี่คือขาล่าง แล้วก็ขาบน ช่วงนี้ผมคงใช้แบบนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีเวลา ผมจะต้องเอาเหล็กที่เป็น flat bar นะครับ ที่มันแข็งแรงกว่านี้มาทำแล้วก็เดี๋ยวจะหาน็อตหางปลาที่สามารถถอดเข้าถอดออกด้วยมือได้ไม่ต้องใช้เครื่องมือครับ ก็ฝั่งซ้ายจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไม่ให้ดูฝั่งขวาต่อ ฝั่งขวาเช่นกันนะครับ ผมก็เอาเหล็กตัด ที่เป็นตัว support นะเห็นไหมผมตัด ด้วนเลย แล้วก็มายึดเข้ากับตัวพลาสติกอยู่นี่ แต่ตัวล่างผมมีปัญหานิดนึง เนื่องจากว่า มันจะมีตัวคานแบบเนี้ย มันจะไปชนกับท่อ เพราะฉะนั้น จากคลิปที่ผมไปดู ท่านอื่นมานะครับ เขาจะติดให้มัน เลยท่อมานิดนึงนะครับ ตรงมือผมเนี่ย ตอนนี้พอผมมองมุมแล้วเนี่ย ผมพบว่าตรงเนี้ยช่องมันกว้างไป อันนี้แล้วแต่คนนะ ดีไซน์ได้ทำได้ตามที่ตัวเองต้องการเลย ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดช่องนี้มันกว้างไปเนี่ย แล้วก็ดูแล้ว มันจะกินพื้นที่รถมาข้างนอกค่อนข้างเยอะ ผมเลย อ่าไม่ใช้เหล็ก อันล่าง ผมก็จะมาใช้เป็นเหล็กรู เห็นไหมครับ เหล็กรูตรงนี้ ที่ผมใช้เหล็กรูตรงนี้เนื่องจากว่า จากเดิมเลยเนี่ยพลาสติกชิ้นเนี่ย มันจะแบะออกหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยทรงมันเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนฝั่งฝั่งฝั่งนู้นนะครับมันเจอเหล็กค้ำไว้มันก็เลยหุบเข้า ผมก็เลยเอาเหล็กรูตัวนี้นะครับ อ่าดัดโค้งๆเพื่อที่ว่าจะให้มันดันเชฟเนี่ยให้ใกล้เคียงกับฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ พอผมยึดนะครับมาดูการยึด ตรงนี้มันจะมี อ่าตัวนี้เขาแถมมาให้นะ ข้างบนก็มีเห็นไหม คล้ายๆเป็นเหล็กรองอันหนึ่ง แล้วก็ประกบกันพลาสติกอยู่กลางๆ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาหนีบ หนีบเหล็กรูที่ผม ดัดเข้ามานะการดัดก็คือ บังเอิญที่บ้านผมมีปากกาด้วยทั้งค้อนทั้งปากกาทั้งสว่าน เจียมือเครื่องเชื่อมเครื่องเชื่อมผมไม่ใช้งานนี้ ใช้เครื่องเจียในการตัดเจียตัดมือครับ เจียมือมาตัดเหล็ก แล้วก็ตรงนี้ผมก็ใช้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็จะเป็นเหล็กรูนะครับมาประกบตัวนี้ แล้วก็เหมือนเดิม ผมก็เอาน็อตตัวล่างเป็นตัวยึด ตัวนี้เหมือนกันผมเอาน็อตตัวล่างเป็นตัวยึด ตัวนี้ผมถ่ายจุดยึดให้ดูนะคอนเซปต์เดียวกันเลยกับเมื่อกี้นี้ อันนี้คงไม่ได้แกะแล้วถ่ายให้ดูนะครับเพื่อให้วิดีโอมันไม่ยาวเกินไป แต่ผมต้องแกะทาสีอยู่ดีแหละ แต่วิดีโอก็จะอยู่ตรงถ่ายให้ดูตรงนี้มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างเนื่องจากว่าพอผม ยึดฝั่งฝั่งฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามตัวบาร์ตัวเนี้ยนะครับตัวบาร์เนี่ย ยึดฝั่งตรงข้ามมันจะชนท่อเห็นไหม พอดีผมเปิดไฟด้วยแล้วก็ กล้องไปบังไฟพอดีถ่ายไม่ถนัด พอมันไปชนท่อเสร็จปุ๊บผมก็เลยสลับใหม่ มายึดฝั่งนี้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ไปยึดตัวล่าง มีน็อตสองตัวเห็นไหมครับตัวบน ตัวล่างเหมือนกันเลยเหมือนฝั่งนู้นเลยผมยึดตัวล่างเหมือนกัน ข้างบนผมก็ยึดที่ตัวล่าง สาเหตุที่ผมยึดตัวล่างก็คือตัวนี้มันดัดขึ้นไม่ได้ละมันชนที่นี่ก็เลยจำเป็นต้องมายึดตัวล่าง ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันตัวล่างมันใกล้สุด ถ้าเกิดไม่มี crash bar ตัวนี้ล่ะก็คือพอไม่มี crash bar ตัวนี้ มันก็ไม่มีตัวนี้ตัวน็อตตัวนี้ให้ยึดนะครับ มีน็อตอีกตัวนะครับอยู่ใต้นี้ อยู่ข้างใต้เลย เราสามารถเอาเหล็กรูนะครับ สอดข้างใต้แล้วก็มายึดข้างบนได้เดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งที่ถอดแล้วให้ดูแล้วกัน กรณีไม่มี crash bar ตัวนี้นะครับ ไม่สามารถ มายึดกับน็อตแบบนี้ได้ สังเกตด้านล่างนะครับมีน็อตตัวนี้ ที่ยึดตัวแข้งกันกระแทกเนี่ยที่ตัวกัดแข้งนะครับ เราก็เอาเหล็กรูนะ มา ใช้น็อตตัวนี้ยึดแล้วก็เหล็กรูอ้อมขึ้นมานะครับ สังเกตว่า จากนิ้วผมชี้นะ จากจุดนี้เราก็อ้อมขึ้นมา มันก็จะวิ่งมาหาตำแหน่งนี้ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดไม่มี crash bar ตัวนี้ แล้วเราต้องการยึดตัว บังลมด้านข้างตัวนี้ครับ กันโคลนกันฝุ่นละอองน้ำจากถนน เราก็ ยึด ที่จุดนี้ได้ แล้วก็ยึดจาก น็อตตัวล่างนี้ได้เช่นกัน โอเคนะครับ ก็ หวังว่าคง สร้างความเข้าใจ ได้บ้างนะครับ พยายามจะอธิบายให้ดีที่สุด ตอนแรกตั้งใจว่าจะถ่ายรูปและเขียนเป็นคำพูดเป็นข้อความ ดูแล้ว ไม่น่าจะรู้เรื่องกันแน่เลย เลยพยายามทำเป็นวิดีโอ ซึ่งคลิปวิดีโอที่ผมทำทั้งหมดผมไม่ได้ลงโฆษณานะ นอกจากหัววิดีโอตามกฎของ YouTube เท่านั้น โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้รถ ct125 นะครับ สวัสดีครับ